เผยสาเหตุโตโน่ ภาคินต้องตัดผมสั้นทั้งที่ยังไม่เคยมาก่อน เดาไม่ยาก ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 12:10 น.โตโน่ ภาคินว่ายข้ามแม่น้ำโขงขึ้นฝั่งที่พระธาตุศรีโคตบอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าสำเร็จตามแผนที่วางเอาไว้ และทำตามโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้สำเร็จไปแล้วครึ่งทางค่ะ โดยวินาทีโตโน่ ภาคินขึ้นฝั่งลาวสำเร็จไปครึ่งทาง เสียงเชียร์ดังกระหึ่ม มีพี่น้องสปป.ลาวมาร่วมให้กำลังใจโตโน่กันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลังจากที่โตโน่ขึ้นฝั่งมาได้ ก็ได้เดินทางไปยังพระธาตุศรีโคตบอง ซึ่งตลอดทางมีเสียงตะโกนชื่นชม และขอบคุณจากพี่น้องสปป.ลาวไปตลอดทาง และตะโกนทักทายว่าสบายดี ให้กับโตโน่ ซึ่งก็เป็นคำทักทายแปลความหมายว่าสวัสดีของประเทศไทยค่ะ โดยก่อนหน้านี้ก็ทำเอาลุ้นกันหนักมาก เพราะช่วงระยะทางที่เหลืออีกประมาณ 15 หลา โตโน่ต้องรวบรวมพลังเต็มที่ และในที่สุดก็สามารถเกาะกระแสน้ำทางฝั่งลาวได้สำเร็จ ตอนนี้สามารถว่ายไปได้เรื่อยๆ ให้กระแสน้ำพัดพาไปถึงฝั่งลาว และในที่สุดโตโน่ก็สามารถเกาะกระแสน้ำฝั่งลาวและค่อยๆ พยุงลอยตัวเข้าฝั่งได้สำเร็จ ซึ่งระหว่างนั้นผู้บรรยายสองคนได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของทรงผมของโตโน่ โดยมีการตั้งคำถามว่า รู้ไหมทำไมโตโน่ตัดผมสั้น ทั้งๆที่ไม่เคยตัดมาก่อน ซึ่งพี่อู๊ดก็ได้ทายเหตุผลส่วนตัวออกมาว่า เพื่อให้คล่องตัวและไม่เกาะแกะเวลาว่ายน้ำ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ขอขอบคุณเก็บรัก และเรียบเรียงข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ